วันนี้ฟังเรื่อง ลักษณะของ จิตที่เป็นเมตตา ลักษณะจิตที่เป็นเมตตามีลักษณะแปดอย่าง บางทีเราปฏิบัติธรรม เราก็นึกว่า เรามีเมตตา แต่บางทีถ้าเช็คตามองค์ของเมตตาแล้วมันไม่เป็นเมตตาก็มี นี่เราก็ฟัง เอาไว้เพื่อไป ปรับปรุง พัฒนาจิตของเราให้เป็นเมตตา ที่ถูกต้อง จึงจะได้ประโยชน์ ลักษณะของ จิตที่เป็นเมตตาที่เราสวดอยู่ ซึ่งมาจากพระไตรปิฎก มีลักษณะแปดอย่าง ข้อที่หนึ่ง สัพเพสัง สัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะ แปลเป็นไทยว่า เว้นจากการบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งหลาย จิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการบีบคั้นนะ ถ้าบีบคั้นสัตว์ทั้งหลายอยู่จิตดวงนั้น ไม่มีเมตตา เว้นจากการบีบคั้นบีบบังคับเขา ยกตัวอย่างสังคมปัจจุบัน อย่างเช่นในวงราชการ ผู้ใหญ่รังแกผู้น้อยราชการผู้ใหญ่เนี่ยบีบคั้นบีบบังคับ มีการบีบคั้นบีบเค้นบังคับกดขี่ข่มเหงให้ ก็หาเงินมาส่งสวยอย่างเป็นต้น หรือบีบบังคับบางทีก็ต้อง จนเขาอยู่ไม่ได้ ต้องย้ายต้องลาออก นี่ลักษณะบีบคั้นกัน ในสังคมปัจจุบันก็มี บางพื้นที่ก็มีอิทธิพล เราจะเข้าไปทำธุรกิจ บางทีก็โดนเจ้าถิ่นบีบ คั้นบังคับ จะมาทำการค้านี้ในพื้นพื้นที่นี้ไม่ได้ มันจะไปขัด ผลประโยชน์เขา ทำให้รายได้เขาลดลงอยู่เป็นต้นเขาก็จะ ส่งนักเลงมา บังคับบีบคั้น ข่มขู่จนเราต้องหนีหรืออยู่ไม่ได้นี่คือการบีบคั้น นั้นจิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการบีบคั้นนะ ถ้าใครยังบีบคั้นคนอื่นอยู่นั้นคือยังไม่ จิตดวงนั้นไม่มีเมตตานี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะ เว้นจากการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย จิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการฆ่าโดยเด็ดขาดจะไม่ฆ่าเลยนี่เราจิตที่มีเมตตา ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย แต่ถ้ายังฆ่าสัตว์เดี๋ยวจิตดวงนั้นไม่มีเมตตา มีนะทุกวันนี้เข้าใจกันผิด เพราะว่าสัตว์มันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ โอ้เคยถามมันบ้างไหม บางทีจะไปฆ่ามันมันหนีตาย ไม่เห็นมันจะเป็นอยากเป็นอาหารเราเลยเนาะ แม้แต่นักปฏิบัติธรรมนะตบยุงตบอะไรพวกนั้นฆ่ายุง โอ้ผมฆ่าด้วยเมตตานะครับเขาบอกอย่างนี้ก็ได้ยิน เขาบอกเขาฆ่าด้วยเมตตา ผม ให้ไปเกิดใหม่เขาบอก สงเคราะห์ให้ไปเกิดใหม่ภพภูมิที่ดี <laughs> มันฟังขึ้นไม่ฆ่าด้วยเมตตานะฮะ ไม่มีใครอยากตายหรอก จิตที่มีเมตตาต้องไม่ฆ่าเว้นจากการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย การฆ่ามดตัวแดงแมลงตัวน้อยอ่ะอย่างนั้นน่ะจิตดวงนั้นไม่มีเมตตา ข้อที่สามสันตาปังวัจเจตวาสันตาเปนะ เว้นจากการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลาย จิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลายถ้าทำให้คนและสัตว์เดือดร้อน จิตดวงนั้นเห็นแก่ตัว ไม่มีเมตตา คือไม่จัดเป็นเมตตา มีนะทุกวันเนี่ย เยอะตามสังคม ขอให้ตัวเองได้ประโยชน์เพื่อนบ้านเดือดร้อนก็ช่าง บางทีก็ปล่อยน้ำคำเสียไปบ้านเขา บางทีก็ ชายคาล้นไปบ้านเขา บางทีก็ก่อไฟสุมขยะชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงหัวอกข้างบ้านเลยอย่างนี้เป็นต้น เผาป่าเผาอะไรต่างๆ เพราะนั้นการกระทำใดทำให้คนและสัตว์เดือดร้อน การพูดใด ไม่ได้พูดออกไปอ่ะทำให้เขาทุกข์ เรารู้อยู่ก็ยังทำออกไปยังพูดออกไปนะ ให้คนสัตว์เดือดร้อนในจิตดวงนั้นนะไม่มีเมตตานะ จิตที่มีเมตตาต้องเว้นจากการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลาย เราก็พิจารณาเอาการทำของเราการพูดของเรา มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไหม ข้อที่สี่ ปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะ เว้นจากการย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งหลาย จิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งหลาย การย่ำยีกันก็ทำให้เขาเป็นทุกข์ ย่ำยีทางกาย ไปย่ำยีจิตใจเขา เยอะนะ บางทีเห็นเขามีรถใหม่ๆอยากจะทำให้เขาเป็นทุกข์เอาสีไปสาดรถเขา เขาก็เสียใจนี่ก็เป็นการย่ำยีกัน ย่ำยีจิตใจกันหรือบางทีเป็นหล่อลูกสาวเขาให้พ่อแม่เขา ทุกข์ใจเป็นต้น การย่ำยีทางกายก็ตามทางจิตใจก็ตาม คนนี้ก็ถ้าใครทำมีการย่ำยีก็ จิตดวงนั้นไม่เป็นเมตตานะ ไม่ประกอบด้วยเมตตา ข้อที่ห้า วิหิสังวัชเชตวาอวิหิสายะ เว้นจากการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย จิตที่มีเมตตาต้องเว้นจากการเบียดเบียนนะ ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายถ้าเบียดเบียนอยู่จิตดวงนั้นไม่ใช่เมตตานะ บางคนก็เข้าใจผิด อย่างเช่นการไปตกปลาเนี่ย ยกตัวอย่างนะ เขาว่าเขาไปตกปลาไปพักผ่อนโอ้มีความสุข เขาบอกเขาไม่ได้ทำร้ายปลานะเขามีเมตตาต่อปลา เขาบอกเขาตกได้มาเขาก็ปล่อยทุกตัวไม่เคยมากินเลยเขาบอกเขามีคุณธรรมมาก ไปตกเพื่อ พักผ่อนไว้ การเบียดเบียนในสัตว์เป็นทุกข์ขนาดนั้นไม่ใช่เมตตานะ จิตดวงนั้นไม่เป็นเมตตา ถ้าลองกลับกันลองเอาคนที่ไปตกนะเอาเบ็ดเกาะปากแล้วก็ให้คนอื่นมาหมุนหมุน มาหมุนหมุนกันเบ็ดมันจะเอาไหม มันเกือบตายเนาะปลาน่ะนะปลาขี่ปลาเลยสู้กันจนหมดแรงอ่ะ ก็จะเอามันขึ้นมาปล่อยได้การ เยอะนะการเอาวัวไป เอาควายไปชนกันนะ สนามชนวัวสนามชนควายตีไก่ชนไก่พวกนี้ พวกนี้เนี่ยทำลงไปนะจิตพวกนั้นไม่มีเมตตาหรอกถ้ามีเมตตามันทำไม่ได้ นั่น วิหิสังวเจตวาอวิสายะเว้นจากการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย แม้แต่นักปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราจะอยู่วัดบ้านโรงเรียนที่ไหนก็ตามจะไปเบียดเบียนกัน มีนะบางทีมาวัดก็เบียดเบียนกันก็มีนะ เคยเห็นมาเยอะ แกล้งกัน ในที่หลับที่นอนในที่กิน บางทีเบียดเบียนกัน เป็นพรรคเป็นพวกกันเนี่ย เป็นแต่จัดอยู่ในการเบียดเบียนกันทั้งนั้น จิตที่มีเมตตาเนี่ยต้องเว้นจากการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ในการเว้นมันมีอยู่ห้าข้อ ข้อต่อไปก็คือเป็นคุณธรรมของที่มีอยู่ในจิตที่มีเมตตาคือข้อที่หก สัพเพสัตตาอวิริโนโหนตุมาเวริโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีเวร นี่ จิตที่มีเมตตาเนี่ยมันต้อง ปรารถนาว่าสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยนั่นแหละอย่าเป็นผู้มีเวรเลย ข้อที่เจ็ดสุขิโนโหนตุมาทุขิโน จงเป็นผู้มีความสุข อย่าเป็นผู้มีความทุกข์ เนี่ยปรารถนาให้สัตว์มีความสุข ปรารถนาอย่าให้เขามีความทุกข์เนี่ย ข้อที่แปดข้อที่ท้ายสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติ มีความปรารถนาว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนถึงซึ่งความสุขอย่าเป็นผู้มีตน ถึงซึ่งความทุกข์เลย ปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งคนและสัตว์เนี่ยถึงซึ่งความสุข แล้วก็ตั้งในความสุข อย่าได้ถึงถึงความทุกข์ ลักษณะของจิตที่เป็นเมตตา นะ หนึ่งเว้นจากการบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งหลาย สองเว้นจากการฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย สามเว้นจากการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลาย สี่เว้นจากการย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งหลาย ห้าเว้นจากการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ประกอบด้วยองค์ธรรมอีกประจำใจจากข้อหกไป ข้อที่หกขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีเวร จงข้อที่เจ็ด สัตว์ทั้งหลายก็ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุข อย่าเป็นผู้มีความทุกข์ ข้อที่แปดขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความสุข อย่าเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความทุกข์เลย อิเมหิปัตหากาเรหิสัพเพสัตเต เมตตายติติเมตตา ชื่อว่าเมตตา เพราะประพฤติรักในสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการแปดอย่างเหล่านี้เห็นไหม ชื่อว่าเมตตาเพราะประพฤติรักในสัตว์ทั้งหลายด้วยการแปดอย่างเหล่านี้ ถ้ามันไม่ครบองค์แปดนะ จิตดวงนั้นไม่ไม่ใช่เมตตาที่แท้จริง ยังไม่ยังไม่ใช่จิตที่เป็นเมตตา ต้องครบองค์ เราก็ไปเช็คดู ตังธัมมังเจตยติติเจโต ชื่อว่าเจโตเพราะจิตคิดถึงธรรมนั้น สัพพพยาปาทะปริยุทธานิหิมุตจติติวิมุตติ ส่วนที่ชื่อว่าวิมุตติอ่ะ เพราะพ้นจากพยาบาท และปริยุทธานะกิเลสทั้งหลาย เมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ จิตมีเมตตาด้วย เป็นเจโตวิมุตติด้วยเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เมตตาเจโตวิมุตติ จิตประกอบด้วยเมตตา และประกอบด้วยวิมุตติคือหลุดพ้น จากพยาบาท และปริยุทธานะกิเลสทั้งหลายนั่นแหละจึงชื่อว่าเมตตาเจโตวิมุตติ ลักษณะของจิตที่เป็นเมตตาแปดอย่างเราก็ไปเช็คดู และยังมีข้อ อีกข้อหนึ่งที่เป็นลักษณะของจิตที่เป็นเมตตาโดยแท้จริง เพราะเมตตาที่ถึงสีมาสัมเพทะ บางเล่มเขาเขียนว่าสีมะสัมเพทะบางทีอาจารย์ก็พูดว่าสีมะสัมเพทะก็มี แต่บาง เล่มเขาเขียนว่าสีมาสัมเพทะ สีมาแปลว่าขอบเขต สัมเพทะคือการทำลายการแตกทำลายสีมาสัมเพทะคือการทำลายขอบเขต เมตตาจริงๆต้องเป็นสีมาสัมเพทะ สีมาสัมเพทะคือการทำลายขอบเขตของเมตตา คือไม่มีขอบเขตขอบเขตยังไง ถ้าอย่างเช่นเรารักคน หมดทั้งโลกเลยนะ แต่ว่าเหลือไว้คนหนึ่งเราไม่รักเกลียดมันเนี่ย อันนี้ยังไม่จัดเป็นเมตตานะ เพราะอันนี้มีเขตแดนอยู่ว่าคนนั้นนะไม่จัดเข้ามา ในความรักของเรา หรือสัตว์ชนิดนั้นเราไม่ชอบอย่างเงี้ย ไอ้ที่รักคนเยอะๆ แล้วก็ไม่รักอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนี่ไม่ใช่จิตที่เป็นเมตตา ที่รักเยอะๆนั้นไม่เป็นเมตตาเพราะอะไรเพราะบางทีมันรักเพราะอย่างอื่นด้วยเหตุผลอื่น เพราะมีประโยชน์ต่อกัน หรือเพราะ ได้ใส่กันหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ เคยทำดีต่อกันเคยเล่นด้วยกันพวกนี้มันพวกนี้ยังไม่จัดเป็นเมตตานะ อ่า คำว่าสีมาสัมเปทะคือไม่มีขอบเขต <coughs> ทำลายขอบเขตของสัตว์และบุคคล วิธีอธิบายก็คือว่าอย่างเช่นมี มีคนอยู่สี่คนหนึ่งมีตัวเรา สองมีคนที่เรารักมาก สามคนเป็นกลางๆไม่รักไม่ชังและสี่คนที่เราเกลียด เราต้องรักบุคคลทั้งสี่นี่เสมอกันจึงชื่อว่ามีเมตตา ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรานั่งอยู่สี่คนเนี่ย มีพวกโจรมา กล่าวกับเราว่า จงเลือกคนที่นั่งอยู่สี่คนให้ไปคนหนึ่งก็จะไปฆ่า เพื่อทำบูชายัญหรือพีกรรมต่างๆให้เราเป็นคนตัดสิน ถ้าเรายอมเลือกว่าจงเอาตัวเราไป เอาสามคนไว้เอาตัวเราไปฆ่า จิตอย่างนี้ก็ไม่มีเมตตา เพราะว่ารักอีกสามคนมากกว่าตัวเอง ถ้าเราบอกว่าจงเอาคนที่ฉันเกลียดไปคนที่นั่งอยู่นะฉันเกลียดมันเอามันไปฆ่า อันนี้จิตอย่างนี้ก็ไม่เป็นเมตตาเพราะว่ายังรัก อีกสามคนมากกว่าคนที่เราเกลียด ถ้าบอกว่าเอาคนที่เป็นกลางๆที่ฉันไม่รักไม่ชังนี่เราไป ไปฆ่าทิ้ง ถ้าให้คนนั้นไปก็ชื่อว่าเราไม่มีเมตตาเพราะว่า เรารักสามคน มากกว่าบุคคลที่เป็นกลางๆ แต่ถ้าบอกว่าเอาคนที่ฉันรักที่สุดไปฆ่า จิตดวงนั้นก็ไม่เป็นเมตตา เพราะเชื่อว่ารักอีกสามคนมากกว่าบุคคลที่เรารัก จิตที่เป็นเมตตานั่นจริงๆอ่ะ เมื่อเขาบอกจงเอาคนให้ฉันไปคนหนึ่งจะไปฆ่านั่งอยู่สี่คนน่ะ ผู้ที่มีเมตตาจะพิจารณาจะเอาคนใดไป พิจารณาแล้วพิจารณาอีกก็ไม่เห็นใคร ที่ควรจะไปเพราะรักเสมอกัน ปกลงปรงใจไม่ได้ จึงไม่สามารถให้ใครไปได้เพราะว่าจิตมันเสมอกันหมดเลย จะให้ใครไปก็ตัดสินใจไม่ได้เพราะมันรักเสมอกัน จิตเช่นนี้เนี่ยจึงเป็นจิตที่เป็นเมตตาโดยถูกต้อง ก็เลยจิตที่มาถึงสีมาสัมเปทะทำลายขอบเขตของคนและสัตว์ ถึง ถึงเราจะแผ่เมตตาไปเยอะ แต่ยังรักอีกกลุ่มหนึ่ง รักกลุ่มหนึ่งไม่ชอบกลุ่มหนึ่งอันนี้จิตนั้นไม่ใช่เมตตาแล้วไม่ใช่แน่นอน ไอ้ที่รักกลุ่มหนึ่งเกลียดกลุ่มหนึ่งนั่น มันเพราะเหตุผลอย่างอื่น แล้วแต่คนจะมีเหตุผลบางทีก็มีประโยชน์ ด้วยกัน บางทีก็ยังไม่เคยทะเลาะกันหรือบางทีเพราะต้องอาศัยเขาอะไรต่างๆนั้นเมตตาจริงๆอ่ะต้องต้องเป็นสีมาสัมเพทะทำลายขอบเขตเลย เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านเคยแสดงไว้ว่า ท่าน ตรัสว่าเรารักพระราหุล ชั้นใด พระราหุลเป็นลูกชายของพระพุทธเจ้านะ เป็นพ่อรถ เรารักราหุลชั้นใด เราก็รักเทวทัตชั้นนั้น เรารักราหุลชั้นใด ก็รักช้างนาลายคิลิงชั้นนั้น ระหว่างช้างนาลายคิลิงจะวิ่ง มาเหยียบมาแทงด้วยงายท่าน ถึงแก่ ความตาย หรือ จะเอาชีวิตพระเจ้าช้างนาลายคิลิงที่วิ่งมาจะทำร้าย หรือเทวทัต พยายามฆ่าหลายครั้งพระเทวทัต ท่านบอกว่าท่านรัก พระเทวทัตช้างนาลายคิลิงและพระราหุลเสมอกัน นี่คือเมตตาแท้จึงเป็นอย่างนั้น นี่เราสังเกตดูก็รู้ ถ้าเรารักคนหนึ่งเกลียดคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เมตตามันจะมีปมอยู่ในใจเราร้อนอย่างนั้นเนี่ยกังวลขัดเคืองนั้น เมตตาจริงต้องเป็นเมตตาสีมาสัมเปทะหรือบางทีเขาก็ว่าสีมาสัมเปทะบางเล่มก็เขียนว่างั้น ภาษาบาลีเนาะเราเกิดทีหลังแล้วแต่ ไม่เหมือนกัน นั่นแหละลักษณะของ จิตที่เป็นเมตตาที่เราควรพัฒนาให้เข้าถึง ชุดแรกนี่ต้องประกอบด้วยองค์แปด ลักษณะจิตที่เป็นเมตตาหนึ่งเว้นจากการบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งหลาย สองเว้นจากการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย สามเว้นจากการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลาย สี่เว้นจากการย่ำยีไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งหลาย ห้าเว้นจากการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย หกขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรนะ ขอสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีเวร เจ็ดขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุข อย่าเป็นผู้มีความทุกข์ แปดขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความสุข อย่าเป็นผู้มีตน ถึงแล้วซึ่งความทุกข์เลย เนี่ย ชื่อว่าเมตตาเพราะประพฤติรักในสัตว์ทั้งหลายด้วยการแปดอย่างดังที่กล่าวมา จึงจะชื่อเป็นเมตตา และเมตตานั้นต้องถึงเมตตาที่เป็นสีมาสัมเพทะทำลายเขตแดน ไม่มีขอบเขตว่าจะรักคนนี้เกลียดคนนี้เสมอกันหมดเลยไม่มีกำแพงกั้น จิตเช่นนี้น่ะ จึงเป็นเมตตาที่ถูกต้อง เป็นเมตตาที่ถูกต้องนั้นเราก็ต้องการเจริญเมตตาของพวกเรา ถ้าเราจะพัฒนาคุณธรรมเราก็ต้อง ทำจิตเราให้เป็นเมตตาที่ถูกต้อง ตามที่แสดงมาจึงจะชื่อว่าเรา เป็นผู้มีปัญญาเนี่ยเป็นผู้เจริญในธรรม เอาวันนี้เท่านี้สมควรเจอเวลา